สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะทำเป็น Short Answer นะคะ เกี่ยวกับหัวข้อวันวาเลนไทน์ด้วยในช่วงเช้านี้นะ ก็คือเขาจะทำอย่างไรนะคะ ในวันวาเลนไทน์นี้เนาะสีของลิปสติกนะคะ บอกไว้เลยว่าค่อนข้างที่จะมีความคล้ายกันเนาะอันนี้ก็ซื้อไว้แล้วนะคะ กองที่1นะคะ สีส้มนะคะ กองที่2สีแดงกองที่3สีนูดนะคะ สีของมันก็จะมีความคล้ายดังนั้นตาต้องดีนะคะ แล้วก็เลือกให้ดีด้วยนะ กับหัวข้อที่มีชื่อว่าวันวาเลนไทน์นี้เขาจะทำอะไรนะคะ 1 2 3 ตั้งจิตถึงเขานะคะ แล้วก็มาดูกันเลยค่ะ กองที่1เขาจะทำอะไร เด็กเหรียญกลับหัว 1ดาบกลับหัว แล้วก็The Hangman กลับหัวนะคะ คือ คุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าได้เห็นบางสิ่งบางอย่างว่าตัวของเขานะคะ เคลียร์ energy เก่าๆ หรือถ้าสมมติว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์คุณไม่ชัดเจน คุณจะได้รู้ข่าวในวันนั้นเลยว่าเขาทำอะไร ถ้าสมมุติว่า มันไม่ชัดเจน แถมคุณนะคะ รู้ว่าเขามีใครอยู่แล้ว หรือว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะคบคุยใครหลายๆคน มีโอกาสที่เขาจะเปิดตัวกับคนนั้นไปเลย หรือถ้าหากสมมุติว่าคุณไม่ได้คลับคล้ายคลับคลา หรือว่าต่อให้มีบ้างเล็กน้อยนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ คือมันแบ่งได้2กรณี เพราะว่าอะไร เพราะว่าไพ่แฮงแมนกลับหัวด้วยนะคะ เหมือนคุณจะได้รับข่าวบางอย่าง ซึ่งข่าวนั้น จะออกในแนวที่ตัวคุณเป็นผู้เลือกด้วย ดังนั้น นั่นหมายความว่าถ้าหากเป็นกรณีที่1นั่นแปลว่าคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะอยู่หรือจะไปนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่2คุณจะต้องเลือกว่าคุณจะ say yes หรือว่า no กับเขาในวันนั้นนั่นเองนะคะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณได้รับรู้ข่าวสารจากเขา เขาอาจจะสะกิดหรือว่าเขาอาจจะโชว์บางสิ่งบางอย่าง หรือว่าทำให้เห็นในบนโลกออนไลน์โซเชียลประมาณนี้เลยนะคะ ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงเนาะ อ่ะ เขาทำอะไรนะคะในวันวาเลนไทน์ 6ไม้กลับหัว The Lovers แล้วก็ Temperance นะคะ เหมือนคุณและเขานะคะ จะได้พูดคุยสื่อสารกันผ่านโลกออนไลน์โซเชียลนะคะ มีการส่งข้อความหากัน ให้การ take care ซึ่งกันและกัน คุณและเขาจะมี passion กันในวันนั้นนะคะ มีโอกาสติดต่อสื่อสารพูดคุยกันในเรื่องของ 18 บวกได้ หรือว่าการนัดหมายได้ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ดูเป็นพลังงานที่มีความ sunshine พลังงานที่มีความสุขความสนุกนะคะ พลังงานที่มีความรู้สึกว่าปรับพลังงาน balance ได้ดี แล้วก็พลังงานในเรื่องของ 18 บวก หรือว่า ในเรื่องของ รุจักกะนะคะ อย่างเช่นอารมณ์ของเขาเรียกว่าอะไรนะ รุจักกะก็คือในเรื่องของ ระบบสืบพันธุ์นะคะ หรือว่าถ้าหากสมมติว่าคุณได้มีโอกาสได้ไปพบปะพูดคุยกันต้องอย่าลืม one night stand โอ้ยไม่ใช่สิ ขออภัยค่ะ อย่าลืมป้องกันถ้าหากมี one night stand หรือว่าอย่าลืมป้องกันถ้าหากคุณได้มีโอกาส หรือว่าในวันนั้นมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณและเขานะคะ เนาะต้องระวังตรงนี้นะคะ แต่ถามว่า หลังจากที่ ในวันนั้นที่มีการพูดคุยอะไรพวกนี้นะคะ แต่ยังไม่ได้ตกลงอะไรชัดเจนอย่างเช่น อาจจะยังไม่ได้เป็นครอบครัวนะ ยังไม่แต่งงานนะ แต่ว่ายังมีการคบคุยหากันต่อไปค่ะ กองที่ 3 มาดูกันนะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นเขาจะทำอะไร ในวัน 14 นะคะ ในวัน 14 กุมภา5 ดาบ Justice กลับหัวแล้วก็ The Sun กลับหัว เขาจะมีการเงียบกับคุณนะคะ อาจจะไม่ติดต่อสื่อสารกันในเรื่องของพูดคุยสื่อสารในเชิงของความรักความรู้สึกมีแต่ความคิดถึงความเจ็บปวดนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นไพ่ของการที่แบบว่ามีการถอยหลังให้กันแล้ว ทั้งคุณและเขาหันหลังให้กันเรียบร้อยนะคะ ยังไม่เห็นว่าจะมีการติดต่อสื่อสารกัน แต่ว่า มันจะมีความรู้สึกเก่าๆที่ผ่านมาว่าก่อนหน้านี้เขาเคยทำอะไรให้เราทั้งดีทั้งไม่ดีอะไรประมาณนี้เนาะมันเป็นการประมวลความรู้สึกเก่าๆที่ผ่านมาในอดีตมากกว่าว่าจะรู้สึกยังไง ในระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ มันไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ในกองที่ 3 นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะในการอ่านไพ่ Short Answer ในวันนี้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกมาไว้เลยนะวันที่ 14 นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย